Heatsink CPU แบบนี้จะสามารถใช้งานร่วมกับ CPU AMD Ryzen 9 9950 X3D ตัวท็อปนี้ได้หรือเปล่า sink ตัวนี้คือ OCYPUS IOTA A40 นำเข้าโดย Ultratech เรื่องความสวยงามดำดีดูดุดัน เรียบหรูดูแรงไม่แพงแต่สวยงาม ไม่เน้น RGB ใช้งานได้ทั้ง CPU Intel แล้วก็ AMD ด้านบนรูๆมีลูกเล่นด้วยนะ เดี๋ยวผมมาเฉลยอีกทีว่ามีลูกเล่นอะไร ทดสอบ CPU ด้วย Cinebench R23 พัดลมหมุนรอบสูงสุดอยู่ที่ 2,000 รอบ เสียงนี่คือเงียบมากเพียงแค่ไม่ถึง 30 เดซิเบล CPU ทำงานที่อุณหภูมิ 90-92 องศาเซลเซียส รับมือกับ Ryzen 9 9950 X3D ได้ไหว และทำความเร็วได้อยู่ที่ 5.07 กิกะเฮิรตซ์และลูกเล่นที่ผมบอกคือมันมีซอฟต์แวร์ในการดูอุณหภูมิของ CPU กับการ์ดจอด้วย อุณหภูมิที่ตั้งไว้มันก็จะมาโชว์ที่ด้านบนของ Heatsink แบบนี้เลย โคตรเท่ โชว์อุณหภูมิได้แบบเรียลไทม์ สรุปแล้วนะครับ เจ้า OCYPUS A40 สามารถจัดการความร้อนของ Ryzen 9 ได้ แต่ถ้าเทียบกับชุดน้ำยังไงชุดน้ำก็เย็นกว่าครับ เจ้าตัวนี้จึงเหมาะกับคนที่ต้องการอัปเกรด Heatsink จาก Heatsink เดิมมาเป็น Heatsink ทรง Tower แบบนี้เพื่อการระบายความร้อนที่ดีขึ้น แต่งบไม่ถึงการติดตั้งชุดน้ำ เจ้าตัวนี้จึงตอบโจทย์มากกว่านั่นเองนะครับ เหมาะสำหรับ Ryzen 5 Ryzen 7 Ryzen 9 หรือว่าจะเป็น i5 i7 i9 Ultra 7 Ultra 5 Ultra 9 อะไรพวกนี้ก็รองรับได้หมดขึ้นอยู่กับเลเวลของการใช้งานของแต่ละคนละกัน แต่บอกเลยว่าจัดการความร้อนได้อยู่ด้วยค่า TDP ที่สูงถึง 220 วัตต์นั่นเองนะครับ ใครสนใจผมติดตะกร้าปักลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ ไปดูกันได้นะ